สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวจังหวัดยโสธรที่เคารพรักทุกท่านครับ เสียงที่ได้ยินได้ฟังอยู่นี่ก็คือเสียงของดอนพรบำเพ็ญนะครับ ผู้บรรยายคลิปทางช่องอ๊ากส์ เกมเมอร์มาเป็นประจำนะครับ บางมือก็เว้าไทย มื้อนี้เว้าอีสานบ้านเฮาเพื่อว่าสิทักทายกับพี่น้อง ทางยโสนะครับ ก็ผมดอนพรบำเพ็ญนะครับ เป็น คนทางเลิงนกทา จังหวัดยโสธรเฮานี่แหละครับ ก็แสดงความยินดีกับพี่กับน้องครับ ที่ได้เงินโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเลยเด้อครับ เข้าไปแล้วเงินเข้าวันที่ 11ตั้งแต่หมู่บ้านนี่ก็คือมีทั้ง อำเภอค้อวัง อำเภอเลิงนกทาอำเภอกุดชุ่มครับ ได้เงินไปแล้วนะครับ เข้าบัญชีไปแล้วไป กด ATM มาใส่ได้เลยเด้อเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นวันหยุดอยู่ วันนี้ 12 ธันวาคมก็ธนาคารเขาหยุด เป็นวันอาทิตย์เด้อครับพี่น้อง ส่วนเข้าแล้วเมื่อคืนนี่ หลัง6 ทุ่มวันที่ 11 เป็นต้นมาตี 1กว่าตี 2กว่านี่เงินเข้านะครับ 12 ธันวาคมนี่นับว่าเงินเข้าอีกก็คือ เป็นของพี่น้องทางไทยเจริญ คำเขื่อนแก้วนะครับ ทรายมูลครับ ทรายมูลคำเขื่อนแก้ว ไทยเจริญเงินเข้าเลยนะครับ โครงการประกันรายได้ข้าวนะครับเนาะ แสดงความยินดีนำครับ ไผลงทะเบียนปลูกจักไรเขาสนิทใดก็ว่ากันไปได้หน่อยได้หลายตามสนิทเขา ตามจำนวนไรนะครับ คิดออกมานะครับ ตามประเภทของข้าวนะครับ ได้บ่ทอกันเด้อพี่น้อง ปลูกข้าวเหนียวได้จังหนึ่งได้ปลูกข้าวมะลิได้จังหนึ่ง นะครับปลูกหลายไรกลัวก็ได้หลาย เป็นธรรมดานี่คือเงินโครงการประกันรายได้เขาเนาะ มื้อนี้ 12 ธันวาคมวันอาทิตย์ครับ เลย6 ทุ่มของมื้อนี้ไปอีก ก็สิเป็นตี 1ตี 2เงินเริ่มเข้าอีกนะครับ วันนี้จะเข้าอีกพี่น้องทางยโสธร ก็มี อำเภอป่าติ้วนะครับ ป่าติ้ว มหาชนะชัยอำเภอเมืองนะครับมื้อนี้ 12 ธันวาคม ประมาณหลัง6 ทุ่มของวันที่ 12 ธันวาคมนี่ตี 1ตี 2ตี 3เป็นต้นไปเงินเข้าครับ เขานับเป็นการโอนประจำวันที่ 13 ธันวาคมนี่ เงินส่วนต่างข้าวหรือเงินประกันรายได้ข้าวนี่ พี่น้องทางยโส วันที่ 13นี่สิได้นับเป็นวันที่ 13 นับเป็นการโอนวันที่ 13 จะได้อำเภอมหาชนะชัยนะครับพี่น้องฟังเด้อ อำเภอมหาชนะชัยอำเภอเมือง อำเภอป่าติ้วครับอ้าวรอรับเงินครับเพิ่นแบ่งมือโอนเพิ่นบ่ได้โอนมือเดียวกัน สรุปได้เงินไปแล้วมีเลิงนกทาค้อวังกุดชุมได้วันที่ 11 12 ได้ ไทยเจริญ ทรายมูล คำเขื่อนแก้วครับ 13สิโอนตี 1ตี 2เมื่อแรกนี่ละเป็นต้นไปนี่13 ก็ทางอำเภอมหาชนะชัยอำเภอเมืองอำเภอป่าติ้วรอรับเงินครับพี่น้องครับ ก็ทักทายไปเพียงเท่านี้ครับคิวต่อไปครับ พี่น้องทางอีสานเฮาก็สิได้รับเงิน ไร่ละพัน เขาเอื้นว่าค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเด้อพี่น้องทางยโสก็ได้ เริ่มได้วันที่14ครับ14 15 16 17เดี๋ยวจะเอารายละเอียดไม่ฟังว่า14โอนอำเภอไหนแน่15 16 17โอนอำเภอไหนเนี่ยครับเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนจึงสิมาบอกให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับนะ ฝากพี่น้องป้องไปทางยโสเฮาเนี่ยทุกอำเภอผู้ใดมี Facebook มีไลน์ซอยแซ่เพลง ให้ พี่น้องทางยโสเฮาเนี่ยครับให้คนหูจัก มีนักร้องท่านหนึ่งชื่อ พรเทพยโสธรนะครับพี่น้องลองกดหาใน Facebook บ่แม่นใน Facebook ลองกดหาใน YouTube ครับพิมพ์คำว่ากรรมกร วอนมิตรเพลง แล้วก็เว้นวรรคจักหน่อยว่าพรเทพยโสธรเบิงถ้าพ่อหน้าปกคลิปก็ลองกดเบิงนะครับนี่เป็นพี่น้องตั้งอำเภอมหาชนะชัยร้องเพลงนี้ครับเป็นเพลงลูกทุ่งทางหวานเสียงมวลอยู่ครับถ้าพี่น้องทางยโสฟังแล้ว ก็ซอยแซ่ไปทาง Facebook ซอยแซ่ไปทางไลน์กลุ่มไลน์เพื่อนต่างๆนะครับให้หูจักกันว่าพี่น้องยโสก็ร้องเพลงลูกทุ่งอยู่ หนึ่งท่าน พรเทพยโสธรในผลงานเพลงกรรมกรวอนมิตรเพลงก็สิให้ฟังท้ายคลิปนี้ครับ หลังจากนั้นพี่น้องจะฟังย่ำใดก็จังกดหาฟังใน YouTube เด้อครับช่องอ๊ากส์ เกมเมอร์เฮาก็เอามาลงอยู่นะครับสนับสนุนพี่น้องทางยโสธรนำกันอำเภอมหาชนะชัยครับพรเทพยโสธรครับชื่อจริงเพิ่นชื่อว่าสำอางนิลกิจแต่ว่าสมมติเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นพรเทพแล้วประจักษ์ ชื่อเปลี่ยนเป็นขึ้นนักร้องเลยกับประจักษ์นะครับ สมมติประกอบอาชีพอิสระอยู่กรุงเทพพุ่นนะครับ ชื่อนักร้องเพิ่นพรเทพยโสธรเด้อในผลงานเพลงกรรมกรวอนเม็ดเพลงฟังท้ายคลิปนะครับเป็นเพลงที่หนึ่ง เพลงที่สองผมครับร้องเองครับดอนพรบำเพ็ญคนพานุจักครับ เพราะว่าเป็นนักร้องหน้าใหม่แต่ว่าอายุหลายแล้วจะมาร้องเพลงในผลงานเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนลองฟังมือนะครับก็สิฟังท้ายคลิปนี่ต่อกันสองเพลงนะครับ เจ้าไปยามอ้ายจนก็แต่งเองครับร้องเอง อาจารย์เต๋า เมืองยศทางอำเภอกุดชุ่มเป็นผู้เฮ็ดดนตรีให้ ตอนนี้ยังเป็นดนตรีไก่อยู่บ้านเฮ็ดดนตรีจริงบ้านได้ไปอัดเป็นมาสเตอร์ เอาลองฟังเบิ่งครับสิเป็นจังไดถ้าพี่น้องฟังแล้วพ่อฟังอยู่คือจะฟังย่ำใดก็กดหาใน YouTube ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าเจ้าไปยามอ้ายจนถ้าพ่อหน้าปอคลิปแล้วก็กดฟังเป็นกำลังอกกำลังแรงใจให้กันและกันแน่เด้อครับ ก็ซอยแซ่ไปทางไลน์ทางเฟซทางโซเชียลต่างๆได้ครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องทางยโสครับขอให้ได้เงินทุกคนทุกท่านและ 14 ถึง 17 นี้ก็รอรับไร่ละพันปิดท้ายรายการด้วย2เพลงกรรมกรวอนเม็ดเพลงจากพรเทพยโสธร และเจ้าไปยามอ้ายจนจากดอนพรบำเพ็ญครับขอให้พี่น้องชาวนาและพี่น้องทุกคนชาวจังหวัดยโสธรโชคดีอยู่ดีมีสุขอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนเงินชาวไร่ชาวนากับเขาบัญชีพรวดพรวดอย่างสลุยโชคดีทุกคนทุกท่านครับแล้วกลับมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปจากช่องอ๊ากส์ เกมเมอร์ครับสวัสดีครับ
ลาถิ่นเคยนอนเมืองยโสธรดินแดนบ้านเกิดจากแม่ผู้ให้กำเนิดแม่ผู้ประเสริฐของลูกทุกคน ลาก่อนการดาดอกฟ้าของชายคนจน ขอพรสวรรค์เบื้องบนจงช่วยบันดลให้พ้นทุกภัย เพราะความจนยากจำจากถิ่นที่ราบสูง เข้าสู่เมืองกรุงหมายมุ่งทำงานเลี้ยงกาย ทุกเช้ายันค่ำตรากตรำทนย่ำเรื่อยไป ด้วยความยากไร้สู้เรื่อยไปเพื่อหนีความจน ทนเพราะจนต้องทนกล้ำกลืน มันแสนขมขื่นไม่ฟื้นในดวงชะตา เกิดมาต้อยต่ำเป็นคนไร้ศักดินา โชควาสนาที่ได้มาแค่กรรมกร วอนมิตรเพื่อนเพลงขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล จะมีบ้างไหมที่เข้าใจสักคนก็ พอ ทนเพราะจนต้องทนกล้ำกลืน มันแสนขมขื่นไม่ฟื้นในดวงชะตา เกิดมาต้อยต่ำเป็นคนไร้ศักดินา โชควาสนาที่ได้มาแค่กรรมกร วอนมิตรเพื่อนเพลง ขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล จะมีบ้างไหมที่เข้าใจสักคนก็พอ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว